สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอย3นอย4นอยนะคะ ก็ลุ้นได้ตั้งแต่ เฉพาะกิจเลยนะคะ เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะคะ ก็ลุ้นได้ทุกนอยนะจ๊ะ บางวันก็มา ช้า บางวันก็มาเร็วนะคะ ก็เป็นบางวันนะคะ บางวันก็มาช้าหน่อย บางวันก็มาเร็วหน่อยนะคะ ก็ผิดถูกยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางจ้า ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ พี่น้องจ๋าชมอย่างมีสตินะคะ ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ 24 นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ 23 กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่เฉพาะกิจกันเลยนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ 072 นะคะ แล้วก็ 93 นะคะ ตัวเด่นเรามี 9 กับ 8 นะคะ 9 มาเนาะ 93 นะคะ ตัวเจาะตัวเน็ตตัวอัดนะคะ 93 นะคะ ก็ยินดีกับรอบเฉพาะกิจด้วยนะคะ ก็ไปต่อด้วยรอบพิเศษกันเลยนะคะ รอบพิเศษนะคะ 4 4 1 กับ 2 1 นะคะ เห็นไหมพี่น้องจ๋า มาเต็มๆเลยเนาะวันที่ 22 ให้ 3 กับ 4 4 ไม่ยอมมาเลย ดูสิ 41 เต็มๆเลย ตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดด้วยมาตามมาติดๆพี่น้องจ๋าโอ้ยเนาะ ก็เนาะ พอเราไม่ตามแล้วก็มานะคะ เต็มๆเลย 41 นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ของเราวันที่ 23 ก็หลุดไปนะคะ ยังไม่มานะคะรอบพิเศษ ก็ไปต่อด้วยรอบปกติกันเลยนะคะ รอบปกตินะคะ 5 3 4อ้าว3 4มาอีกแล้ว ตัวเด่นเลยนะคะ ตัวเด่นของวันที่ 22 เลย 3 4 เต็มๆเลยนะคะ ตัวตรงๆด้วย ทำไมต้องทำกับเราอย่างนี้ด้วย แล้วก็เบิ้ล00นะคะ เบิ้ล00นะคะ ดูกันเบิ้ลให้ 99 77 11 88แต่เบิ้ลมา00วันไหนเบิ้ลกันเบิ้ลให้00มา1188พี่น้อง เฉียดไปแล้วก็เฉียดมานะคะ ก็บางวันก็มาช้านะคะ บางวันก็มาเร็วเนาะก็ ผิดถูกยังไงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านด้วยนะคะ ก็ชอบแล้วค่อยตามนะคะ ไม่ชอบเราก็ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ ไปต่อด้วยรอบ VIP กันเลยนะคะ รอบ VIP นะคะ VIP เขียนตรงนี้เลยเนาะ พื้นที่จำกัดพี่น้องประหยัดพื้นที่นิดนึง262นะคะแล้วก็92นะคะ26ตัวเด่นเรา9นะคะ8เราไม่มาเลยนะคะ8 9มาอยู่นะคะ9มาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะคะ93แล้วก็92รอบ VIP รอบเปิดกับรอบปิดพอดีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่แหละประมาณนี้นะคะลองสังเกตดูนะถ้าว่าแนวทาง มารอบเฉพาะกิจ เตรียมตัวเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเตรียมตัวไปรอที่ปกติกับ VIP ได้เลยนะคะจะประมาณนั้นนะคะถ้าแนวทางมาแบบนี้ ลองสังเกตกันดูดีๆนะคะ ถ้าแนวทางของแอดมาเฉพาะกิจ ไปดักรอที่ปกติกับ VIP นะคะ แต่บางวันก็มานะคะบางวันก็ไม่มาเนาะ ก็แล้วแต่ท่านไหนจะชื่นชอบนะคะเอาตรงที่ ตรงใจที่เรา ชอบจริงๆนะคะถึงได้ตามเนาะถ้าไม่ชอบเราก็ไม่ตามเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเบิ้ลก็หลุดนะคะ3ตัวก็ไม่มานะคะ3ตัวมา441เลขสูงนะคะของเขามาเลขต่ำนะคะ534เนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะ93เฉพาะกิจแล้ว92รอบ VIP นะคะรอบเปิดแล้วก็รอบปิดพอดีนะคะ เปิดแล้วก็ต้องปิดเนาะโอเคนะคะสำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปนะคะก็ไปรอลุ้นต่อในงวดวันที่24กันเลยนะคะ24นะคะเดือน9นะคะปี64นะคะกับฮานอย3นอย4นอยนะคะนี่คือ3นอยพิเศษปกติ VIP นะคะ ส่วนนอยที่4ก็เฉพาะกิจนะคะ รอบ 4:30 นนะคะท่านไหนที่ลุ้นเฉพาะกิจก็ลุ้นได้นะคะ เน้นๆที่2ตัวบนล่างนะจ๊ะ สำหรับตัวเด่นเราก็จะมี2ตัวนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะ วันนี้ก็จะกันเบิ้ลให้นะคะ การเบิ้ลนะคะ การเบิ้ลให้นะคะ กันเผื่อไปเลยนะคะ00ดีไม่ดีอาจจะมาเฉพาะกิจหรือไม่ก็พิเศษนะคะ11ไปด้วย วันนี้ให้5เบิ้ลไปเลย55นะคะ66นี่ก็ตัวเดียวกันกับ99นะคะ ชอบแล้วค่อยตามนะคะไม่ชอบก็ตัดออกได้เลยนะคะสำหรับชุดเบิ้ลนะคะตัดออกได้เลยถ้าเราไม่ชอบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะวางชุดวินให้ด้วย บางที บางท่านอาจจะไม่ชอบตัวเด่นที่แอดวางให้นะคะ ก็สามารถเลือกชุดวินไปจับวินได้เลยนะคะ ชุดวินนะคะก็จะมี5มี6มี4มี7มี1มี9นะคะ2ตัว แอดไม่ค่อยได้วางให้เนาะ ส่วนมากจะวางให้ที่ แอดยีน Channel นะคะชุดวินส่วนยีนพารวยไม่ค่อยได้วางชุดวินให้เดี๋ยวต่อไปถ้าไม่ลืมนะคะถ้าไม่ลืมก็จะวางให้นะคะ2ตัวนะคะเน้นๆที่2ตัวมาทุกวันนะคะสำหรับชุดวินนะคะ มาทุกวันจริงๆนะคะชุดวินบางทีตัวเด่น แอดอาจจะจับไปผิดตัวบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ชุดวินเรานี่เข้าทุกวันนะคะ2ตัวบนล่างนะคะ ถ้าวันไหนไม่ลืมจะลงให้นะคะ แต่ถ้าวันไหนไม่ได้ลงก็แสดงว่าสมองเบลอพี่น้อง ก็อย่าถือสากันเนาะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับตัวเด่นวันนี้นะคะก็จะให้เด่นที่9นะคะกับ6เจาะให้96 69เลย สำหรับเด่น9นะคะ9ก็จะมี91ถ้าชอบ9ก็วิ่ง9รูด9เลยนะจ๊ะ93 94นะคะ95แล้วก็98สำหรับเด่น6ก็จะมี60 62 64 65นี่ก็พัก เงียบไปพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็68นะคะก็ตัวเด่นนะคะเจาะให้ตัวเด่นก็อย่าลืมเอาลงมาด้วยนะคะ มี68นะคะที่ชอบเนาะ91 93 98 64นะคะแล้วก็62นะคะ คู่ที่ไม่ได้เน้นก็มีสิทธิ์มาเช่นเดียวกันนะจ๊ะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางได้นะจ๊ะแคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ